นารูโตะในที่สุดก็ได้รับชัยชนะในสงครามนินจา ทันทีที่มาดาระถอนตัวออกจากสนามรบ ซาสึเกะเดินหน้าไปถามนารูโตะว่าจะไม่ไล่ตามหรือ นารูโตะส่ายหัวปฏิเสธ การจะปราบพยศมาดาระด้วยการใช้กำลังเพียงอย่างเดียวไม่สามารถทำได้ ตอนนี้เขาก็ไม่รีบร้อนที่จะดึงมาดาระเข้าร่วมกองทัพ เพราะการรักษาสถานการณ์ที่เป็นปฏิปักษ์เป็นวิธีที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายเพิ่มพลังได้เร็วที่สุด ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังมีเรื่องที่ต้องจัดการทันที นั่นคือการช่วยโอบิโตะดึงสิบหางออกจากร่าง ตอนนี้โอบิโตะไม่มีเนตรสังสาระแล้ว การจะควบคุมสิบหางในร่างไม่ใช่เรื่องง่าย ซาสึเกะได้ยินดังนั้นจึงเตือนนารูโตะว่าอย่าลืม พลังสถิตหางเมื่อสูญเสียสัตว์หางแล้วจะต้องตาย การดึงสิบหางออกหมายความว่าโอบิโตะก็จะไม่รอด นารูโตะยิ้มและบอกให้ซาสึเกะสบายใจ เขาที่ได้มีชีวิตใหม่ย่อมมีวิธีแก้ปัญหานี้ พลังสถิตสิบหางนั้นแตกต่างจากพลังสถิตอื่นๆ นารูโตะได้แยกสิบหางออกจากโอบิโตะ ทันทีที่แยกออกมาได้ก็มีสิบหางตัวเล็กออกมา จากนั้นใช้ผนึกแปดทิศผนึกมันไว้ในร่างของโอบิโตะ แม้ว่าจะไม่สามารถให้โอบิโตะมีพลังของสิบหางได้ แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้เขาไม่สูญเสียพลังสัตว์หางจนตาย ส่วนวิธีจัดการกับสิบหาง นารูโตะก็ได้เตรียมการไว้แล้ว เขาได้ขอให้โคนันสร้างป้อมปราการที่แข็งแกร่งนอกเมืองอาเมงาคุเระ นารูโตะตัดสินใจจะนำมันไปไว้ที่นั่น พร้อมกันนั้นเขาจะขอให้สี่โฮคาเงะคอยเฝ้าสิบหาง ใช้ค่ายกลสุริยันจันทราสีชาติ รวมกับประตูเทพเจ้าฮาชิรามะเพื่อผนึกสิบหางไว้ชั่วคราว ก่อนจะจากไปนารูโตะได้มาหาห้าเงาคนปัจจุบัน แม้ว่าเขายังไม่สามารถเปิดเผยทุกอย่างได้ในตอนนี้ แต่หลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ทุกคนก็ได้เห็นความน่ากลัวของพลังสิบหาง และนารูโตะก็สามารถเอาชนะสิ่งนั้นได้ นารูโตะเล่าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับคาคุยะ โอซึซึกิ เรื่องเล่าพื้นบ้านนั้นแท้จริงแล้วเคยเกิดขึ้นจริง ศัตรูในอนาคตของพวกเขา ก็คือตระกูลโอซึซึกิที่เหนือกว่าเซียนหกวิถี ถ้าคำพูดเหล่านี้ของนารูโตะถูกพูดในสงครามนินจา ก่อนหน้านี้ทุกคนคงคิดว่าเขาพูดไร้สาระ แต่หลังจากผ่านสงครามครั้งนี้ ความเชื่อมั่นในตัวนารูโตะของทุกคนพุ่งสูงขึ้น พวกเขาเชื่อว่านารูโตะไม่มีเหตุผลที่จะโกหก เรื่องในตอนนี้ชัดเจนว่าไม่ใช่เรื่องของโคโนฮะเพียงอย่างเดียว แต่เกี่ยวข้องกับชะตากรรมของโลกนินจาทั้งหมด พวกเขาต่างให้โอกาสนารูโตะจัดการวางแผนต่อไป เพื่อให้ได้รับความเชื่อมั่นจากทุกคน นี่ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของนารูโตะในการเริ่มสงครามนินจา เขาขอบคุณทุกคนอย่างจริงใจที่เชื่อมั่นในตัวเขา และสิ่งที่เขาต้องการให้ทุกคนทำก็คือหวังว่าหมู่บ้านใหญ่ทั้งห้าจะยังคงรักษาสภาพการเป็นพันธมิตร พร้อมทั้งระดมและรับหมู่บ้านนินจาเล็กๆเข้ามา และในอนาคตลดภารกิจที่ไม่จำเป็นและเพิ่มการฝึกฝนประจำวันของนินจา ในที่สุดก็เริ่มสร้างใต้ดินในโลกนินจา สถานที่หลบภัยที่แข็งแกร่งสำหรับประชาชนทั่วไป เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการใช้ในสงครามใหญ่ ห้าเงาเงียบกริบหลังจากฟังแผนของนารูโตะ การเปลี่ยนแปลงใหญ่ในหมู่บ้านนินจาต้องได้รับความเห็นชอบจากไดเมียวของแต่ละประเทศ แต่สิ่งที่นารูโตะพูดนั้นเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์โดยตรงมากมาย ไดเมียวของแต่ละประเทศมีแนวโน้มที่จะไม่เห็นด้วย ในฐานะที่เคยเป็นโฮคาเงะรุ่นที่เจ็ด นารูโตะมองเห็นความกังวลของทุกคนในทันที ในฐานะผู้ก่อให้เกิดกระแสนี้ บางคำพูดควรให้นารูโตะเป็นคนพูดเองจะเหมาะสมที่สุด เขาพูดด้วย